ครับก็กลับมาพบกับ Channel Freedom IT ของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับก็มาต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ ก็คือ EP ที่แล้วเนี่ยผมได้สอนเพื่อนๆในการ สร้างโครงสร้างหน้าเว็บไซต์หลักไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนในการเพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มหน้าย่อยของ Google Site กันนะครับ จะมีวิธีการทำยังไงนั้นเดี๋ยวตามผมชมกันเลยดีกว่านะครับไป ครับเบื้องต้นนะฮะให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปที่ Google Drive ของเพื่อนๆก่อนนะครับ จากนั้นก็ เข้ามาที่ Google Site ของเพื่อนๆนะครับ ขั้นตอนนี้ผมจะไม่สอนนะครับ เพราะว่าได้สอนการสร้างแล้วก็ การเก็บไว้ในคลิปที่แล้วแล้วนะครับ พอคลิปนี้นะครับ พอเราเข้ามาถึงหน้า Google Site ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆ ตรงนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆมากดตรงที่นี้ฮะ มุมขวาของจอนะครับ ซึ่งมันจะมีตรงนี้ครับ หน้าเว็บตรงนี้นะครับเพื่อนๆ กดเข้าไปปั๊บเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าที่ผมสอนเพื่อนๆในการสร้างโครงสร้างที่เป็นหัวข้อหลักเมื่อครั้งที่แล้วใช่ไหมครับนี่ฮะ ก็จะได้ครบตามหัวข้อเรียบร้อยแล้วนะฮะในครั้งนี้ นะครับ แต่ว่า ข้อมูลย่อยๆพวกนี้ครับเรายังไม่มีใช่ไหมครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนในการเพิ่มข้อมูลย่อยๆพวกนี้กันนะครับในส่วนของหน้าแรกตรงนี้นะครับ เราจะไม่เพิ่มข้อมูลเป็นหน้าย่อยนะครับ เพราะว่าข้อมูลทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นรูปครูผลงานเด่นสื่อวิดีทัศน์ข่าวการศึกษาหรือว่าอะไรต่างๆ ในส่วนของหน้าแรกเนี่ย เราจะเอาโชว์เดี๋ยวก่อนนะครับ เราจะเอาโชว์ไว้ตรงของหน้าแรกตรงนี้เลยนะครับ แต่ว่าเราจะแบ่งเป็นส่วนๆเนาะเพราะว่า ไอ้เจ้าตัวข้อมูลเหล่านี้มันจะมีข้อมูลไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเพิ่ม ข้อมูลย่อยในส่วนของข้อมูลพื้นฐานกันนะครับ มาดูในส่วนของโครงสร้างก่อนนะครับเพื่อนๆไอ้เจ้าตัวข้อมูลพื้นฐานเนี่ยข้อมูลชุมชนตรงนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะครับ ถ้า ถามว่าข้อมูลทั้ง 1 2 3 3 4 5 6 7 ชุดเนี่ยมันสามารถอยู่ในหน้าเดียวกันได้ไหม ผมก็ตอบได้ว่ามันก็สามารถทำได้นะครับ ก็คืออยู่ในหน้าข้อมูลพื้นฐานนี่นะครับ อันนี้เพื่อนๆต้องนึกภาพก่อนครับ ไอ้เจ้าข้อมูลพื้นฐานเนี่ยก็คือ ไอ้เจ้าหน้าเว็บใหญ่ของมันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลย่อยๆ ที่อยู่ในหน้าเว็บใหญ่อีกทีนึงนะครับ แต่ว่า ตอนนี้ผมจะแยกออกมาก็คือข้อมูลชุมชน1หน้า นะครับ ย้ำนะครับ เพราะว่าในหลักการทำงานของ Google Site เนี่ยมันจะเป็นหน้าเป็นหน้าเป็นหน้าไปนะครับ แล้วก็จะเชื่อมลิงก์หากันนะครับ ไอ้เจ้าตัวข้อมูลชุมชนเนี่ย ข้อมูลทุกอย่างทำไมผมต้องเอาไว้1หน้า1หน้าใช่ไหมครับเพราะว่า บางครั้งเนี่ยข้อมูลชุมชนของ แต่ละคนเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ นะฮะเนาะก็มันก็สมควรที่จะมาอีกหน้าหนึ่งนะครับไม่งั้นปัญหาที่เราจะเจอต่อมานะฮะ ถ้าสมมุติว่าข้อมูลพื้นฐานตรงนี้นะครับ เพื่อนๆเอาข้อมูลในส่วนของตรงนี้ครับทั้งข้อมูลชุมชนประวัติอะไรเหล่านี้ มาอยู่ในหน้าเดียวนะครับมันก็จะยาวไปจนถึงด้านล่างเลยนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ย บางคนนะครับข้อมูลชุมชนของท่านเนี่ยอาจจะเยอะแบบนี้เนาะแต่ว่าไอ้เจ้าประวัติกศน.ตำบลปรัชญาวิสัยทัศน์อัตลักษณ์อะไรพวกนี้3อันเนี่ยจะไม่ค่อยเยอะนะครับตอนนี้เรามาสร้างหน้าย่อยกันเลยดีกว่านะครับให้เพื่อนๆนะครับเปิด Google Site ของเพื่อนๆขึ้นมาเลยนะฮะเนี่ยฮะ เปิด Google Site ของเพื่อนๆเข้ามานะครับจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับ มาตรงที่ตรงนี้ครับหน้าเว็บตรงนี้นะฮะ หน้าเว็บ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆมาคลิกที่ ข้อมูลพื้นฐานตรงนี้ก่อนนะครับให้มันเป็นกรอบสีฟ้าๆนะครับตัวหนังสือสีฟ้าๆนะครับ จากนั้นนะฮะเพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหมครับว่ามันจะมี จุด3จุดอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนะฮะ เห็นไหมครับว่า มันจะมีจุด3จุดอยู่ตรงนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆ กดเข้าไปเลยครับคลิกซ้ายเข้าไปเลย จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆเลือกคำว่า ตรงนี้ครับเพิ่มหน้าย่อยนะฮะ กดเข้าไปปั๊บนะครับหน้าย่อยหน้าแรกตรงนี้เราจะตั้งชื่อว่าอย่างไรใช่ไหมครับก็กลับมาดูที่ผังนะครับโครงสร้างหน้าเว็บก็จะเป็นข้อมูลชุมชนนะครับอันนี้ก็จะเป็น ข้อมูลชุมชน ข้อมูลชุมชน จากนั้นก็กดเสร็จสิ้น นะครับเนี่ยฮะเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่ามันจะเยื้องมานิดนึงนะครับอันนี้ก็คือในความหมายนะครับก็คือไอ้ข้อมูลชุมชนเนี่ยมันจะอยู่ในข้อมูลพื้นฐานอีกทีหนึ่ง นะครับเนาะ ต่อไปนะครับให้เพื่อนๆมาคลิกที่ข้อมูลพื้นฐานเหมือนเดิมครับทำไมผมต้องคลิกที่ข้อมูลพื้นฐานใช่ไหมครับเวลาเพื่อนๆมาคลิกตรงข้อมูลชุมชนเนี่ย เวลาเรากดเพิ่ม หน้าย่อยใช่ไหมครับเดี๋ยวผมเพิ่มให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะนี่ฮะ อันนี้ครับมันก็จะเพิ่มหน้าย่อยเข้าไปอีกนะครับซึ่ง เราไม่ต้องการนะครับถามว่ามันสามารถแก้ไขได้ไหมแก้ไขได้นะครับโดยการนะครับเพื่อนๆสามารถเนี่ยฮะ คลิกที่จุด3จุดตรงนี้นะครับแล้วเลือกคำว่าลบแบบนี้ก็ได้นะครับเนาะเวลาถ้าเพื่อนๆจะเพิ่มหน้าย่อยแต่ละครั้งนะครับให้เพื่อนๆไปคลิกตรงที่เมนูใหญ่นะครับเช่นของผมจะเพิ่มหน้าย่อยตรงส่วนของข้อมูลพื้นฐานผมก็จะไปกดตรงข้อมูลพื้นฐานทุกครั้งนะครับแล้วมาเพิ่มหน้าย่อยด้านบนนะครับเหมือนเดิมเนี่ยฮะ จุด3จุดตรงนี้นะครับแล้วก็คลิกเข้าไปครับ พิมพ์เพิ่ม แล้วก็กดเพิ่มหน้าย่อยนะอันนี้ก็จะเป็น ต่อไปก็จะเป็นประวัติกศน.ตำบลครับ ประวัติกศน.ตำบลจากนั้นก็นี่ครับ กดเสร็จสิ้นแค่นั้นครับนี่ครับเราก็จะได้ประวัติกศน.ตำบลเรียบร้อยแล้วเหมือนเดิมครับเพื่อนๆก็ไปกดตรงข้อมูลพื้นฐานอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ไปที่จุด3จุดแล้วก็เพิ่มหน้าย่อย นี่ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนได้ข้อมูลครบนะครับเดี๋ยวผมตอนนี้ผมจะ เร่งสปีดให้มันเร็วๆเลยนะครับ
Through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆในส่วนของวิธีการเพิ่มหน้าย่อยนะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าไอ้ตรงหน้าเว็บเนี่ยครับข้อมูลพื้นฐานผมก็จะมีข้อมูลอยู่ข้อมูลชุมชนประวัติกศน.ตำบลปรัชญาวิสัยทัศน์ภารกิจอัตลักษณ์เอกลักษณ์โครงสร้างหลักสูตรบุคลากรแล้วก็ที่ตั้งนะครับมันจะเรียงกันในลักษณะรูปแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูก่อนครับ นี่ มันจะเรียงกันในลักษณะนี้เลยนะครับถ้าสมมติว่าเรียง อันใดอันนึงเรียงเข้าแบบนี้เนี่ยแสดงว่าเพื่อนๆอาจจะไปคลิกผิดที่นะครับวิธีการแก้ไขไม่ยากเลยเมื่อก่อนอันนี้ผมสอนลบแล้วนะครับแต่มันมีอีกวิธีการหนึ่งในการที่จะเอาข้อมูลด้านในนี้ออกมาข้างนอกนะครับก็คือเนี่ยครับคลิกซ้ายค้างไว้แล้วก็ลากเลยครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหมครับว่าเวลาเราจะเอาไปไว้ตรงส่วนไหนนะครับ มันจะเป็นขีดสีฟ้าๆขึ้นมาให้นะครับถ้าผมจะเอามาไว้ด้านล่างบุคลากรผมก็แค่ลากขึ้นมาไว้บนหัวบุคลากรก่อนนะครับปึ๊บ นี่ฮะแล้วก็ลากไอ้เจ้าตัวบุคลากรขึ้นด้านบนนะครับถ้าเราลากออกมาตรงๆให้มันไปขีด ในลักษณะนี้เพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหมครับว่ามันจะออกมาอยู่ข้างนอกนะครับซึ่งไอ้เจ้าข้อมูลที่ตั้งเนี่ยมันจะอยู่ในข้อมูลพื้นฐานใช่ไหมครับให้เพื่อนคลิกซ้ายค้างไว้แล้วก็ลากให้ ไปไว้ตรงหัว ข้อมูลบุคลากรนะครับแล้วก็ ลากบุคลากรเนี่ยขึ้นไปไว้ด้านบนอีกทีหนึ่งเนี่ยครับมันก็จะเป็นข้อมูลชุดเดียวกันนะครับเนาะในส่วนของคณะกรรมการสถานศึกษาก็จะมีอยู่ในส่วนของคณะกรรมการนะครับก็จะมีอยู่4คณะกรรมการนะครับ ก็จะมีคณะกรรมการกศน.ตำบลองค์กรนักศึกษาอาสาสมัครกศน.แล้วก็อาสาสมัครส่งเสริมการอ่านนะครับแล้วแต่นะครับว่าเพื่อนๆจะเพิ่มเติมข้อมูลในส่วนอะไรไปบ้างนะครับเนาะก็จะมีประมาณนี้นะครับห้องเรียนออนไลน์แหล่งเรียนรู้แล้วก็ภูมิปัญญานะครับอันนี้ผมเพิ่มให้เป็นตัวอย่างก่อนนะฮะเนาะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการเพิ่มหน้าย่อยแบบง่ายๆนะครับในส่วนของ Google Site นะครับเดี๋ยวในส่วนของคลิปต่อไปนะครับผมจะมาสอนเกี่ยวกับเมนูอะไรนั้นเดี๋ยวคอยติดตามรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วครับ